เฮ้ย ใครบอกว่าต้องพึ่งกาแฟยันยาแรงเพื่อเพิ่มพลัง วันนี้ผมจะเอาสมุนไพรไทยของแท้มาแฉความลับให้ฟัง กระชายดำ สมุนไพรที่โบราณว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แต่เดี๋ยวนี้มีงานวิจัยรองรับด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันช่วยเพิ่มพลังยังไง กินแบบไหนดี และสำคัญที่สุดปลอดภัยไหม อย่าลืมดูให้จบนะ เพราะมีสูตรชง 3 แบบ บวกเคล็ดลับเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลจริงตอนท้ายคลิป อยากรู้สูตรลับดูจนจบนะครับ
กระชายดำ มีชื่อวิทยาศาสตร์ Kaempferia parviflora หรือที่เรียกกันว่า Black Ginger ไม่ใช่ขิงธรรมดา มันคนละตัวกับขิงข่าเลยนะครับ รากหรือเหง้า มีสารกลุ่มเมทอกซีฟลาโวนส์เช่น 5.7 ไดเมทอกซีฟลาโวน ที่เป็นหัวใจของฤทธิ์ทางชีวภาพหลายอย่าง เช่น ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ กระตุ้นการไหลเวียน เป็นต้น
ในงานวิจัยแบบสุ่ม ควบคุม และรีวิววิชาการ พบว่ากระชายดำช่วยเพิ่มความแข็งแรงมือ Hand Grip Strength และปรับปรุงสมรรถภาพด้านการออกกำลังกาย ในการศึกษาในมนุษย์บางงาน เช่น การทดลอง 12 สัปดาห์ ในนักกีฬาหรือผู้ใหญ่ ผลคือมือขวาแข็งแรงขึ้นเป็นสัดส่วนที่วัดได้ครับ อีกงานคือ CamMax ให้ในผู้ชายสูงอายุ 50 ถึง 68 ปี 100 มิลลิกรัม ต่อวันเป็นเวลา 30 วัน พบว่าผู้ทดลองรายงานการประเมินสมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้นเล็กน้อย แต่โปรดจำไว้ งานนี้เป็น Pilot Open Label ขนาดเล็ก ต้องการหลักฐานยืนยันเพิ่มขึ้นอีกทีนะ ภาพรวมจากรีวิวทางวิชาการบอกว่า กระชายดำมีศักยภาพด้านต้านออกซิเดชัน ลดการอักเสบ และอาจช่วยเรื่องการไหลเวียน หรือ vasodilation ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไม บางคนรู้สึกพลังเพิ่ม หรือการตอบสนองทางเพศดีขึ้น
กลไกไม่ต้องลึกสุด แต่เข้าใจง่าย สารกลุ่มเมทอกซีฟลาโวนช่วยลด oxidative stress และขยายหลอดเลือดเล็กๆ ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงดีขึ้น รวมถึงมีงานบอกว่าอาจไปกระตุ้น metabolic pathway บางตัวทำให้กล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนตอบสนองดีขึ้น พูดง่ายๆ คือ เลือดไปดี พลังมา แต่ไม่ใช่วิธีวิเศษ ยังกินอาหาร ออกกำลังกาย พักผ่อนด้วยนะ
จะกินยังไงให้ได้ผล สูตร บวกรูปแบบการใช้จริง มีสองแบบหลักที่คนใช้ ผงหรือเหง้าแบบดั้งเดิม กับสารสกัดมาตรฐาน Extract ส่วนใหญ่การศึกษาใช้สารสกัดที่มีการกำหนดปริมาณสารสำคัญ Standardized Extract ดังนั้น ถ้าจะเน้นผลให้เลือกแบบ Standardized A ค่าคร่าวๆของปริมาณที่ใช้ในงานวิจัย การศึกษาใช้ขนาดตั้งแต่ 25 มิลลิกรัม ต่อวันถึง 360 มิลลิกรัมต่อวันสำหรับสารสกัดที่เข้มข้นบางชนิด และมีการใช้ผงแห้งที่ระดับ 1.2 ถึง 1.35 กรัม ต่อวันในงานอื่น ๆ โดยรายงานความปลอดภัยที่ยอมรับได้ในช่วงนั้น สรุป ขึ้นกับว่าเป็นผง หรือสารสกัด B สูตรชงง่าย 3 แบบ แจกจริง ทำได้ที่บ้าน
1. ชาตื่นตัวแบบบ้านๆสำหรับลองครั้งแรก วัตถุดิบ ผงกระชายดำแห้ง 300ถึง500 มิลลิกรัม หรือเหง้าแห้งบด 0.5 กรัม บวกน้ำร้อน 250 ml วิธีทำ เทผงหรือชิ้นเหง้าลงในถ้วย เติมน้ำร้อน ปล่อย 5-8 นาที กรอง ดื่มอุ่นๆ ตอนเช้า หรือก่อนออกกำลังกาย 30-60 นาที หมายเหตุ เริ่มต่ำก่อน ถ้าทนได้ค่อยปรับเพิ่ม
2. น้ำดองหรือไวน์สมุนไพร สูตรโบราณ ห้ามให้เด็ก คนท้อง เหง้ากระชายดำแห้ง 100-200 กรัม ต่อเหล้าขาว 1 ลิตร ต่อน้ำผึ้งตามชอบ ดองเจ็บถึง 14 วัน ใช้เพียง 1-2 ช้อนโต๊ะต่อวัน มีแอลกอฮอล์ ดูแลการใช้และเก็บให้มิดชิด
3. สูตรก่อนออกกำลังกายสำหรับคนออกกำลังกายจริงจัง ถ้าใช้สารสกัดมาตรฐานตามงานวิจัย 90-300 มิลลิกรัม ก่อนออกกำลังกาย 30-60 นาที ขึ้นกับผลิตภัณฑ์หรือความเข้มข้นต่างๆ แต่อย่ากินมากจัด ทดสอบการทนก่อน ดูอาการใจสั่น นอนไม่หลับ ท้องเสียเป็นต้นก่อนปรับเพิ่ม
ฟังนะ กระชายดำช่วยได้ในคนบางกลุ่ม แต่ไม่ใช่ยา ED ขั้นเทพ และไม่ได้เปลี่ยนคุณให้เป็นฮีโร่ข้ามคืน งานวิจัยรายงานผลเล็กๆ ถึงปานกลางในชั่วโมงหรือสัปดาห์แรก ๆ เช่น การเพิ่มความแข็งแรงของการจับมือ หรือความรู้สึกการตอบสนองทางเพศในบางคน แต่ต้องใช้เวลาต่อเนื่อง สัปดาห์ถึงเดือน และขึ้นกับคุณภาพผลิตภัณฑ์
ข้อควรระวังสำคัญก่อนกินคือ การโต้ตอบกับยา กระชายดำอาจมีผลต่อเอนไซม์ CYP และอาจเปลี่ยนระดับยาบางชนิดในเลือด ถ้าคุณใช้ยารักษาเบาหวาน ยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือยาอื่น ๆ ควรปรึกษาแพทย์ก่อน
สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร ยังไม่มีข้อมูลความปลอดภัยที่เพียงพอ ห้ามใช้จนกว่าแพทย์จะอนุญาต ผลข้างเคียงที่รายงาน บางคนอาจมีอาการนอนไม่หลับ ปวดหัว หรือท้องเสียเล็กน้อย ถ้าเป็นมากให้หยุดและปรึกษาแพทย์ Disclaimer ไม่ใช่คำแนะนำทางการแพทย์
วิธีเลือกผลิตภัณฑ์ อยากได้ผลจริง ๆ ให้มองหา สารสกัดมาตรฐาน ระบุเปอร์เซ็นต์ของ 5.7 Dimethoxyflavone หรือ Total Methoxyflavone ยิ่งมีการ standardize ยิ่งน่าเชื่อถือ แบรนด์มีงานวิจัยหรือเอกสารรับรอง เช่น มีการทดสอบความปลอดภัย หรือมีงานวิจัยอ้างอิง อ่านฉลาก ดูปริมาณต่อหน่วยบริโภค และอย่าซื้อที่สัญญาเกินจริง เริ่มน้อยๆแล้วเพิ่ม ทำแบบนี้จะตรวจความทนตัวได้ง่าย
กินแล้วจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเมื่อไร บางคนรายงานรู้สึกภายในวันสัปดาห์ แต่ผลชัดเจนอาจต้องใช้ 4-12 สัปดาห์ตามการศึกษา กินทุกวันหรือเป็นรอบ ขึ้นกับวัตถุประสงค์ ส่วนใหญ่การศึกษาใช้แบบกินต่อเนื่อง Daily แต่บางคนอาจใช้ก่อนออกกำลังกายเป็นครั้งคราว กินร่วมกับกาแฟได้ไหม ทางทฤษฎีได้ แต่ถ้าคุณไวต่อคาเฟอีน หรือเริ่มมีอาการใจสั่น ให้หลีกเลี่ยงการรวมในปริมาณสูง
สรุปสั้นๆ กระชายดำคือสมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยสนับสนุนบางส่วนว่า ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกาย และอาจช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศในบางคน แต่ไม่ใช่ยาวิเศษ และต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ โดยปฏิบัติตามข้อควรระวังสำหรับคนที่กินยาประจำหรือคนท้องหรือให้นม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของกระชายดำ สมุนไพรเพิ่มพลังและบำรุงร่างกาย ที่ทั้งตำราสมุนไพรโบราณ และงานวิจัยสมัยใหม่ ต่างยืนยันตรงกันว่ามีของจริง ไม่ได้โม้ แต่จำไว้นะครับ สมุนไพรไม่ใช่เวทมนต์ คุณต้องใช้ให้ถูกวิธี เลือกให้ถูกผลิตภัณฑ์ และสำคัญที่สุด ต้องดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วย ทั้งการกิน การนอน และการออกกำลังกาย แล้วคุณล่ะ เคยลองกระชายดำหรือยัง เคยรู้สึกถึงผลลัพธ์อะไรบ้าง คอมเมนต์มาเล่าได้เลย ผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์ เพราะฉะนั้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสมุนไพรพื้นบ้านด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรไทยอีกหลายชนิด ที่ผมจะค่อยๆเล่าต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ